เอาละครับผมการเชิญครับต่อสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้อยู่เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะจะมารีวิวปาลินญาเม็ดแดงเทนยี่สิบห้า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ ซี ดี เอ็ม ตัวใหม่ตัวนี้ของสเปอร์จะเป็นยังไงก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะจากบาเยิร์นสู่สเปอร์นะครับผมนะโอ้โหปาลินญาตัวนี้นะฮะจากเดิมเนี่ยเป็นตัวรับแบบจ๋าๆแน่นๆเลยก็จะมีเติมสูงบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่มาในรอบนี้นี่คือเติมสูงจัดๆเติมสูงจ๋าๆจบสกอร์โคตรดีผมบอกได้แค่นี้เลยนะครับผมนะ เอ ไอ ในโหมด Manager คือโคตรโหดซื้อไปรับรองไม่หลงป่าแน่นอนทั้งส่วนสูงทั้งอะไรก็คือครบเลยนะท่านผู้ชมนะฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับผมการยิงเก้าสิบหกการส่งบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตั้งรับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแล้วก็สร้างร่างกายหนึ่งร้อยหกสิบเก้าส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะฮะสูงเกือบเทียบเท่ากับลุดกุลิตเลยนะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า skill move สองดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งนะผมตัวนี้เป็นการ์ดใหม่นะก็อย่างที่บอกไปนะฮะอัพตันได้อย่างละสองเลเวลนะครับผมและที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดว่าอัพขึ้นเม็ดส้มปุ๊บเราจะอัพอันไหนก็ได้นะฮะสามอันหลังตรงนี้แล้วแต่เราเลยนะท่านผู้ชมนะทางด้านของ Work Rate นะครับผมเป็นปานกลางสูงแต่ปริญญาเนี่ยเติมเกมสูงมากๆเลยนะคุณดูนะเกมรุกก็เล่นได้เกมรับก็เล่นได้นะฮะเหมือนกับเปอร์ตีเลยเอาง่ายๆนะฮะเหมือนกับเปอร์ตีที่ผมรีวิวมาก่อนหน้านี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมมียิงหลอกเปิดทางแล้วก็เน้น tackle นะครับผมราคาณปัจจุบันนี้อยู่แค่หกร้อยแปดสิบล้านเท่านั้นนะฮะโคตรถูกนะคนดู หกร้อยแปดสิบ เอ็ม ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ บอกได้คำเดียวเลยว่าถูกชิบหายถูกแบบสุดๆนะคนดูนะใครอยากซื้อไปใช้งานเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่า Rank Champion Manager นะฮะไอตัวปาดินญาเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่ ขึ้นทุกตัวแล้วแท็กติกเดิมนะขอย้ำแท็กติกเดิมนะครับผมนะที่ผมเคยแจกไปใครอยากรู้ว่าผมใช้แท็กติกแบบไหนอะไรยังไงไปหาดูได้เลยนะครับผม นี่ฮะฝั่งตรงข้าม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง narrow ส่วนฝั่งของเราครับผม สี่ สาม สาม holding อ่าประมาณนี้เลยนะผู้ชม โอ วี อาร์ รวมของเราน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามด้วยนะคนดูนะฝั่งตรงข้ามได้เคลียร์ก่อนแหละครับผม ฟอร์ลัน อิเนต้ากลับมาที่ฟอร์ลัน บอลอยู่ที่เควินเดอะบอยเดอะบอยโขกไปหนึ่งทีฮะวิดิตบอลอยู่ที่เจ้าเนเวสจ่ายไปที่ทางด้านของเชฟเชนโกอังเดรเชฟเชนโกเบิร์นมาที่ทางด้านของโฟเลอร์ลูดี้โฟเลอร์กลับมาที่เจ้าเนเวสเวลอนยิงไกลเลยครับผมโอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวเองฮะ เป็นลูกตั้งเตะครับผม จ่ายสั้นมาครับผมปีเตอร์เช็ค บอลอยู่ที่มาเกวสตูเล่ ตูเล่อ้าวยังได้อยู่แม่โฟเลอร์นึกว่าแบบจะเข้าไม่ทันนะคนดูนะเข้าทันแต่ว่าเข้าไม่ถึงครับผมเมื่อกี้บอลอยู่ที่เควินเดอะบอยเดอะบอยจ่ายออกซ้ายมาที่เตโอเฮอร์นันเดสกระชากขึ้นมาจังหวะนี้เปิดยาวมาโขกทิ้งไปก่อนครับผมกุนเตอร์บอลอยู่ที่เวลอน จ่ายมาที่เชฟเชนโกอังเดรเชฟเชนโก เลี้ยงขึ้นมาจ่ายมาที่เวลอนเวลอนจ่ายมายังไงมาแล้วครับผมซอนเฮงมิน โฟเลอร์กลับมาที่ซอนเฮงมินตีซอนเปิดยาวเข้ามาเชฟเชนโกโขกไม่ถึงฮะแล้วก็ปาลินยาแต่งหนึ่งจังหวะยังไงยังไงกลับมา เรียบร้อยโอ้โหลูกพี่ ลากไปลากมาเอาชัวร์ก่อนนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะยิงจังหวะไหนดีนะฮะนี่โดนประกบมิดครับผมต้องวกกลับมาอีกทีนะฮะแล้วก็ยิงซัดเข้าไปครับผมนะโอ้โห นี่ฮะ ไม่ธรรมดานะคนดูนะเกมรุกเกมรับก็คือพี่แกเอาสุดจริงๆนะครับผมนะอิเนต้าบอลอยู่ที่ฟอร์ลัน อันเดรสอิเนต้าเบิร์นกลับมาที่เควินเดอะบอย กลับมาที่ยายาตูเล่บอลอยู่ที่กลางสนามมาตอนนี้ฝั่งตรงข้ามกำลัง เขี่ยขึ้นมาที่ปีกขวาฟอร์ลันเปิดมาจังหวะนี้โอ้โหชกทิ้งไปก่อนครับปีเตอร์เช็ค บอลอยู่ที่ฝั่งเราฮะ เกทีเกทีอยู่ที่ เจ้าเนเวสจ่ายออกขวามาที่เชฟเชนโกเชฟเชนโกเบิร์นมาที่ปารินยา ปารินยาเบิร์นมาที่เวลอน เซบาสเตียนเวลอนไม่รีบไม่ร้อนฮะลากจีขึ้นไปเรื่อยๆเลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆครับผม โบเลอร์จ่ายกลับมาอ้าวอยู่ดีๆก็จ่ายเสียไปเฉยเลยโอ้โห เวลอนบอกว่ากูสาทำเกมขึ้นมาตั้งนานนะครับผมนะ ไปจ่ายผ้าจ่ายเสียแบบดื้อๆเลยนะฮะแล้วจังหวะนี้ยังไงยิงโอ้โหดีนะเนี่ยว่ามันไม่ยิง จบครึ่งแรกครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังโอ้โหหลังๆมา เอ ไอ เรารู้สึกว่าเออแปลกๆนะคนดูนะเออแปลกๆนะครับผมนะจังหวะการจ่ายจังหวะอะไรแบบนี้นะฮะ เชฟเชนโกปาลินยาปาลินยาจ่ายออกขวามาที่ทางด้านของทิปเปียทิปเปียจ่ายกลับมาตรงกลางที่ปาลินยาเบิ้ลกลับไปที่ทิปเปียบอลอยู่ที่ฝั่งขวาฮะอังเดรเชฟเชนโกเชฟเชนโกเปิดมาข้างในโอ้โหจังหวะนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับผมนะยายาตูเล่สกัดออกมาก่อนบอลอยู่ที่อิเนต้าอิเนต้าจ่ายมาที่เควินเดอะบอย เค ดี บี ไม่รีบไม่ร้อนเหมือนกันฮะรอเพื่อนเติมครับผมแล้วก็เป็นยายาตูเล่ที่เสริมขึ้นมาโดนประกบอยู่สองตัวม้วนกลับมาหนึ่งทีจังหวะนี้ยังไงอิเนต้าจ่ายมาตรงกลางโฟเลอร์ โอ้โหโดนจนได้ครับผมดีโก้ฟอร์ลันนะ ฝั่งตรงข้ามตีเสมอจนได้นะผู้ชม นี่ไงไม่รีบไม่ร้อนครับผมนะเขี่ยกันไปเขี่ยกันมากองหลังเอ่ย ซี ดี เอ็ม ของเราเอ่ยนะครับผมนะไม่เข้าไปปะทะฮะอันนี้ขนาดกดดันเป็นสามแล้วคนดูนะแต่ว่า เอ ไอ มันแปลกตั้งแต่ช่วงนาทีที่สามสิบ สามสิบห้า สามสิบเจ็ดประมาณนี้นะฮะแล้วก็เป็นตั้งแต่นั้นมาเลยคนดูโอ้โหบทมันจะโดนแม่งโดนจริงๆนะ manager นี่คือบังคับมันไม่ได้นะคนดู อ่ะมาดูกันต่อครับผมกุนเตอร์กุนเตอร์ตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับผมใครอยากดูก็ไปดูได้เลยนะฮะทำคลิปแยกไว้ให้แล้วมาอยู่ที่รูดี้โฟเลอร์ ปาลินยาเวลอน เซบาสเตียนเวลอนจ่ายออกซ้ายมาที่รูดี้โฟเลอร์กลับมาที่กุนเตอร์เปิดมาจังหวะนี้โขกยังไงยิง โอ้โหเรียบร้อยแล้วประเด็นคือพี่แกเอาตัวบังไว้นะครับผมนะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเข้าถึงบอลนะฮะแล้วตัวโคตรใหญ่ดูดิท่านผู้ชมไม่ล้ำนะคนดูดูดิเนี่ยฮะเอาตัวบังไว้เลยครับผมนะ โอ้โหแล้วจะ เอาพี่แกอยู่ได้ยังไงตัวโคตรใหญ่ตัวโคตรหนาเนี่ยฮะ นี่บังมิดเลยท่านผู้ชม โอ้โหเล่นไม่ได้เลยครับ นำขึ้นไปอีกครั้งฮะสองประตูต่อหนึ่งจากปาลินยามีการเปลี่ยนตัวเลยนะคนดูนะเอาไม่อยู่จริงๆครับพี่แก จอร์จเบสครับผม กุลิตฟอลเลอร์บอลอยู่ที่เควินเดอร์บอย ยายาตูเล่กลับมาที่เควินเดอร์บอยเควินเดอร์บอยจ่ายออกขวามาที่ ซาบอต้าบอลอยู่ที่จอร์จเบส จอร์จเบสกระชากขึ้นมาจังหวะนี้ม้วนกลับมาหนึ่งทีจ่ายสั้นมาที่โฟลเลอร์เก่งโอ้โหติดบล็อกพวกเดียวกันครับผมขอบคุณมากฮะแม่ฝั่งเรานี่ถ้าเกิดว่าไม่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับผมนะก็ยังมีฝั่งตรงข้ามยืนประกบช่วยอยู่นะฮะเหมือนฝั่งเรามีสิบสองคนนะครับผมเมื่อกี้นี้เปลี่ยนกันเอ๋อมาแล้วครับผมสำหรับ เอ ไอ ยายาตูเล่จ่ายมาที่เควินเดอร์บอยเควินเดอร์บอยลากขึ้นมาไม่รีบไม่ร้อนอีกแล้วดีโก้ฟอรันยังไงโอ้โหไม่รีบไม่ร้อนแบบนี้อันตรายว่ะท่านผู้ชม กลับมาตรงกลางยายาตูเล่เบิ้ลมาแล้วก็โฟเลอร์ นั่นไงกูว่าแล้ว และประเด็นคือไม่มีการทดเวลานะโดนนาทีที่เก้าสิบ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าไม่ได้เก้าสิบพอดี มันอาจจะเก้าสิบกว่าๆเลยอะเก้าสิบสอง เก้าสิบสามอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวรอดูนะตอนจบเกม โอ้กูละเชื่อเลยจะชนะจะชนะอยู่แล้วแม่งมาแพ้เนี่ย เอ ไอ แบบบางรอบอะมันเหมือนไม่มีอะไรนะเว้ยคนดูแบบชนะได้ชิวๆอะไรเงี้ยมาโดนช่วงท้ายเกมก็มีเหมือนกันแล้วคนดู โอ้โห แต่แล้วเขี่ยบอลแล้วก็เป่าเลยเรียบร้อยครับผมตามสูตรฮะอ่ะ ทางด้านของปารินยาครับผมหลอดพลังงานเหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้งานได้ เก้าสิบ นาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองเลยนะครับผมนะถูกและดีมีอยู่จริงนะสำหรับตัวนี้ก็อย่างที่เห็นกันนะคนดูนี่ฮะโอ้โหนี่เห็นไหมโฟเลอร์ยิง เก้าสิบ นาทีบวกสามครับผม โอ้โหฝั่งตรงข้ามกับฝั่งเรานี่ยิงพอๆกันเลยแต่ว่าการครองบอลกับความแม่นยำเนี่ยฝั่งตรงข้ามดีกว่านะฮะแล้วก็ปารินยาครับผมรอบนี้ก็ เอ็ม วี พี ไปนะท่านผู้ชมนะยิงสองครับผมจ่ายพาสไปหกนะฮะตรงเป้าทั้งหกเลยคนดูโอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับผมนะสำหรับตัวนี้เนี่ยราคา ห กร้อยเจ็ดสิบ ล้านเนี่ย หกร้อยแปดสิบ เอ็ม เนี่ยโดยส่วนตัวของผมผมมองว่าคุ้มมาก เพราะว่าเกมรุกมันก็เล่นได้ เกมรับมันก็เล่นได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะเอาให้มันโหดไปเลยก็อัพขึ้นเม็ดส้มก็ได้เนาะอัพทางด้านของเกมรับเนี่ยมันจะได้การประกบการยืน tackle แล้วก็การสไลด์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างละ สิบห้า นะครับผมนะมันจะทำให้ทางด้านของปาลินญาเนี่ยน่าจะแข็งกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับผมท่านผู้ชมคร่าวๆประมาณนี้นะครับอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกคอมเมนต์มาพูดสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยตัวไหนที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆนะครับผมนะอยากจะให้ผมรีวิวตัวไอคอนอยากจะให้รีวิวตัวนักเตะธรรมดาหรือว่าอยากจะดูตัวไหนเป็นพิเศษไหมนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาบอกก็แล้วกันเนาะแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะฮะที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามเนาะยังไงผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะฮะใครที่กดติดตามแล้วกดไลค์แล้วนะผมขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยเนาะก็เป็นกำลังใจให้ผมแบบมีกำลังใจในการทำต่อเออมีมีกำลังใจเติมในการซื้อนักเตะมารีวิวมากๆเลยนะผมขอบคุณมากๆนะฮะไว้เจอกันใหม่ที่โอน่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม